อันดับแรกนะคะก็จะต้มไข่ก่อนนะคะ ก็คือเดี๋ยวตั้งหม้อก่อนรอน้ำเดือดเดี๋ยวเราก็ จะใส่ไข่ลงไปดาวจะต้มประมาณเจ็ดนาทีนะคะเจ็ดนาทีไข่กำลังจะสุกพอดีเนาะน้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ไข่ลงไปนะ เดี๋ยวช่วงที่รอไข่นะคะ ก็จะมาเตรียม Avocado นะคะไว้ จะเอาแค่ครึ่งหนึ่งก็พอนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาเม็ดออก อันนี้เดี๋ยวเราก็จะเอามา สับๆบดๆให้ละเอียดนะคะ จะได้แบบกินง่ายๆ แล้วแต่เราจะทำเลยนะคะ จะบดจะหั่นแบบนี้นะคะ ขนมปังนะคะหนึ่งแผ่น อันนี้เราใช้กินขนมปังโฮลวีตนะคะ ไข่ที่ต้มก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เอาไปปอกเปลือกนะคะ ทีนี้เราก็จะมาผ่าครึ่งนะคะ ผ่าครึ่ง ผ่าครึ่งครึ่งเตรียมไว้นะคะ ขนมปังสุกแล้วนะคะ คือเราจะไม่ทาเนยนะคะทุกคน อันนี้ Avocado ที่เราเตรียมไว้เนาะ นี่อย่างนี้เลยค่ะ อาหารเช้านะคะ กินแบบนี้ ส่วนไข่ก็วางอย่างนี้เลย เราจะโรยพริกไทยนะคะ พริกไทย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน น่ากินไหมคะอาหารเช้า แล้วก็เราก็จะกินกับชาร้อนๆนะคะ ชาใส่นมไม่ใส่น้ำตาลนะคะสำหรับใครที่ชมคลิปนี้อยู่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ มาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ